มัดแล้ว อุ้ยน้ำ ยอไหม ลุยเลย <laughs> ไป อุ้ยน้ำไหลแห้ง ถูกไหมยายา
โอ้ยเช้านี้เธอ
เป็นหมูเป็นหมูอยู่ปะติ
วายบัดโยก
ปูอุ้ย
นี่นี่มาเบิ่งปลากรูนี่
ตอนค่อยเมื่อน่ะบอสายเบิ้ง
ได้
อ๋อ
เออวิทย์แล้ว
ตอนตอนนั้นผัดน้ำยังไม่อ้า
ปลาเข่งปลาคอ
ปลา มีแต่ปลาเข็ง
อืมปลาขาวมันมีพ่อโตเลยปลาเข่งกับปลาคอ
โอ้ยอยากว่าเต็มกะเต็มเต็มแย้ง ปลา
น้ำน้ำมันบด
ปูปูปูนี่แต่ปลาเข็งไอ้ควายเลยเลยค่ะปูปลา
น้ำก็บ่ท่วม
ป้าดมื้อเช้าท้อนี้ยังเห็นอยู่เลยตอนนี้บ่เห็นแล้วน้ำไหลแห้ง โอ้ พี่ก็ได้เพราะฝั่งนี้น้ำไหลแห้งขนาดโอ้เป็นตะยานแท้น้ำไหลแห้ง
โดนแล้วไหมตุ๊
ว้ายโดดลงไปกับบ่ได้ ได้งมบ่ได้งมแล้วไปเก็บเอาอยู่หนองหาน ตรงนู้นกับน้ำแห้งคือกันหาระวังป๊อดน้ำมื้อเช้านี้ยังบ่ซ้ำนี้เลยตอนนี้โอ้ยระวังไปน้ำไปน้ำจะดูโอ้ย โอ้ยคัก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 
ก็เล่นไปน้ำน้ำหมดเลยนะ
จะดุงก็อุ้ยน้ำมันไหลแห้งเนาะโอ้ยเบิกปากคอนะผู้บ้า โอ้โอ้
ตายตายตาย
ยสะอ่อนน่ะ
ตายไปเลย
โอ้ สะอ่อนน้ำป่าคลองปะนานอยู่พุ่นนะเต็มแล้ว ปะนานสะอ่อนปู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 ปาด
ธรรมดาธรรมดา
ปาด
มันแบบไม่ได้เข้ากระดุม
มันผัดบอกเข้าจะดุงเนาะเบิ่งมันบอนะป้าแบบมัน
เอาหกเอาขาหกซอกไปแค่ห้าซอก
กระโดดขึ้นไปโตเป็นโตเลยมีแต่ปากคอทั้งนั้นเลย นี่นี่นี่มีแต่ปลาคอ น้ำกระแห้งต้องระวังเด้อปะนาน นี่พอดีพอดี
พอดีแก้ม
พอดีเป็นตาสะอ่อนน่ะ
พอดีแก้มได้นี่
พอดีเป็นตาสะอ่อนน่ะ อืม
ออกแล้ว
บ่ทันเอ้ย
เห็นตัวนี้
เอาบ่ทันเด้อสิได้เป็นหมู่น่ะบ่ได้เนาะ
อืมบ่ได้บ่ได้
ฮะ กันนั้นระเบิดภาคยุคาอะไรระเบิดมีแต่ป่ายังว่าพุ
ปลาคอน้อย
ปลาคอน้อยเก็บแบบนี้ละ
เออ ปลาคอจะพ่อโอ้ย นั่งน้ำปลา
เฮ้ยมันยังไงโอ้ยไม้ไม้ไม้
น้ำมันจะบ่มียังไหมเลยนะ
โอ้ยหมู
อ๋อ
โอ้ยบุญนะบังมันมันพูไปพูไปเลยป่า พูโอ้ยมันไปแบบลอยไปลอยลอย
ตายเลยมัน
ลอยบนน้ำไปเลยเนาะ
มันบ่เคยโอ้
เออมันไม่เคยเจอปะมันไม่เคยเจอน้ำ
ย บ่เคยเจอน้ำบนนะโห มาปีนี้ก็น้ำมา
โอ้ยพี่ลึกพี่ลึก ป่า โอ้ย
มันเจอกู
สะออนป่าอะไร
มันเจอกูตีจะคิดว่า
เออ ยายจิตบอกสิฟาดหัวเขาละ กระดุงยายจิตสิฟาดหัวละ สะอ่อนหลายพี่น้องผู้ป้าอยากให้มาเห็นเด้บ่เฮอห้องกะกะกับอะไรเด้อ
จะได้เอาจะต้องแก้นั้นลงอีกแล้ว
กระโดด เออกระปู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 ที่เห็นนั่นน่ะกระโดดกระโดดอ้ายมีสปา
โอ้มันแตกโคก
อีหยังวะเป็นแบบ
มันบอกเอาแล้วกระดุม
แต่สะอ่อนนะ บ่ได้ว่าห้องแบบเกินไปนะผู้มีแตะป่าทั้งนั้นเลยผู้
อ้า โดดออกละ ยกกระหันยกกระหัน โอ้โหโอ้
ป้าดเบิ่งผู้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 
ย เลยละมา
มันพูไปเลยผู้อ้าเอาแม่เอาเถอะแม่
มันบ่ทัน
โอ้ย
มันแล่นขึ้นมันแล่นขึ้น
แล่นเออ โอ้ยแม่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 ทันไหม โอ้ยป่านะ
มองตัว
อีอย่างเนี้ยแบบสะอ่อนแหง อ่อนบอลใส่ละยายจิต
แพ้มันบ่ได้
อืม ที่เห็นบอลบุยใบบุยใบนะป่านั่นเลยบ้ายกระโดดแล่นขึ้นแล้วโอ้ยเห็นว่าโตป่าค่ะเบอร์แบบเบอร์อันห้องกะกะกับอะไร ตามถนนก็ไหล ทัดทัดอยู่
บ่ได้ต้องไปเจ๊ด่างเจ้าละ
อืมโอ้ยบางนาเอ้ย วางจะดุงน้ำกับบ่ทันเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยเอาแม่ปนันลง โอ้
มันไม่ได้เข้าตู้
ยตาสะอ่อนเลยค่ะโอ้ยอยากให้มาเห็นเลยค่ะ
ลุงก็ไม่แจม
อืม
เจ๊ด่างไม่ขึ้นเก้า ใช้ขาเก้ลงขึ้นเก้า
โอ้โหปะนั่นมันไม่ได้เข้าติ
มันบอกเขามันลอดพื้น
โอ้ยอยากให้มาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องอยากให้มาตึกน้ำกันเด้เนาะ
อืม
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว อืมบ่ได้เป็นหมู่เลยค่ะเพราะว่าน้ำไหลแห้ง
ยายแดงมันนี่มั้งยายแดง
ปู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 อ้าวบางคนอ่ะป่าทั้งนั้นเลยมีแต่ป่า โอ้ยแต่น้ำแห้ง
น้ำแห้งไวอยู่แล้วเนี่ยิ
เป ด
แล้วบอลมันก็ยังต้องยังกระโถก
ปู สะดุ้งผัดง่าย
แล้วก็ยังต้องยังอยู่ทางโคก
ได้รอบเดียวมันก็
เปิด
โคกอยู่ทางใดทางใต้ทางอะไร
เขาเนี่ยแม่
อยากให้มาเห็นน้ำกันค่ะแล้วสิแบบสะอ่อนแหง
แต่ขยะขยะก็อยู่แล้วมันมาทันมันมันลอดพื้นหมดป่าก็ดี
อืมต้องเร็วนะคะต้องเร็วพร้อมเพราะว่าโอ้บางป่านะ
มันลงคุณละน้ำแห้งแล้วทั้งที่
อืม
อุ้ยอุ้ยเจ้าอย่าลงไปนั้นหลายปนานมันแห้ง
เออมันโหดลงโหดลงนอนมันหลับพัก
มันแห้งโพดปนานเจ้าอย่าลงไป
เลย
น้ำมันแห้งเลยค่ะโอ้แบบแต่ว่าคักแห้ง สะอ่อนป่านี่เห็นเป็นโตแบบขยะเลยแต่เอาโอ้ยบังนะบังนะบังนะกระโดดคุบเสร็จระเบิดนี่เอาแม่มันนั่นลงระเบิดมันลงระเบิด โอ้ยพวกเขาไงดิมีแต่ปากคอบาดนี้
เออ
จะดูง่ายเนาะอยู่ที่บนลงไปตอนแรก ป้าดเบิ่งป่าปนานจะอย่าลงไปนั้นไหมไหม
ก็ลงไก่สวย
นี่ตรงนี้เห็นบอกนี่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 
มันบอกเขาเห็นบอกมันไหล
อุ้ย มันเข้าอยู
บ่
่
มันไหลใส่พื้น
<laughs> เริ่มเถียงกันแล้ว
มันเพียงแล้วทำท่ามัน
เนาะ หมอน้องผัดอยาก
จำนู่
หมอน้องผัดเห็นปลาหมอเอ้ยผัดเป็นผู้โยกเด้มันนัก <laughs>
มันบอกเขาเห็นบอก
ผู้บ้า ย
โลกแล้วมันจะไปจะเป็น มาทีแรกนะย่อทัก
อ่ะเอาย่าเอาสิ
ก็บริอาดอกคำยายนะเราย่ออยู่แต่เขาอยู่นะ
บ่ ผู้ใด
เหี่ยวนะนะกูขับหนึ่งไปแล้วเมื่อนั่งกู
อ๋อเดี๋ยวๆมันลอยมาแล้วมันลอยมาแล้วโอ้ยรถใต้พื้นไหนดิจิ
ยา ยานกเขาอยู่เดียวแล้ว
อยู่นี่นะบ่
เออตอนนั้นน้ำมากำลังลุกๆมาเหรอน้ำในนี้นะกำลังขึ้นกูจะดึงยาไว้นะ
น้ำ ตอนที่เจ้าดึงว่าเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
กูดึงยาไว้นะมันกำลังขึ้นน้ำนะแบบ
ลุ้นแห้งค่ะพี่น้อง
มู่ขึ้นไปเมื่อแล้วกูอยู่พอดีเลี้ยวไปแล้ว
เสียงก็อาจสิดังแน่เด้อค่ะ ดังเพราะว่าเห็นป่าแล้วสะอ่อนเลยค่ะ
เต็ม
โอ้ยไหลลงไปแล้วปะนั่นเอาแม่มันไหลลงไปแล้ว
โอ้ ย
เอ้าผัดสิโอ้ยเห็นอยู่
มันบอกเข้ากระดูก มันหักบ่ได้
พาไปแล้วอยู่ในตะลุงเจ้าเอาแม่ปะนั่น
เบิ้งคนหนึ่งเนี่ย
มาเด้อผู้ใดอยากได้ป่าไปเจมไปจามไปปิ้งก็ได้ อุ้ยป่าหลายแห้งค่ะ โอ้
มาลองน้อย
ยโอ้ยอันนี้หมูใหญ่ตัวมึงใหญ่มึงใหญ่
มาลองน้อยเด้อจ้า
บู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  โอ
ไอ้ย่ามันมัน้ยังถึงเจ็ดที่ตูนี่ละ
ย บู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 โอ้ยสะอ่อนหลายสะอ่อนมากๆเลย โอ้ยไหลลงไปมาแล้ว
มามา
เออเข้าแล้วเข้าแล้วปะนันเข้าแล้วเข้าแล้วปะนันเข้าแล้ว
ไหนมาดู
ข้างหลังก็
ข้างหลังกันข้างหลังบอกว่าข้างหลัง
ผู้ชม อัน ผู้ชมกะสิแบบ ตื่นเสียงมือกองฮ้องกะกากอยู่ ชื่อบ้านละโตนะคะแต่ว่าโอ้ย
ป่ามันหลายนี่แหละโอ้
ป่าหลายแหง
เธอนี่ก็ดีนี่
อยากให้มาเห็น อยากให้มาตึกน้ำกันค่ะ
มามาที่เขาพูด
อุ้ย รูดล้อไตพื้น
เออมาล้อใจพื้นรถหนาเขาที่วันที่
เอาแล้วเข้าแล้วปะนานเข้าแล้วโอ้ อุ้ย อ้ายผู้ไหลลงไปเป็นกระบวนรถคันไฟเลย อย่าจิตบอลมานี่แล้ว อืมปลาคอกังค่ะโอ้ยอยากให้มาตึกน้ำกันเด้ค่ะ โอ้ย <laughs> ไปแล้วไปแล้วก็โอ้ย
อ่าคือ
ก็สิตื่นเสียงเนี่ยแล้วเสียงดังเนี่ยเด้อค่ะคลิปนี้คลิปนี้สิเสียงดังเนี่ยเด้อค่ะมันตื่นเต้นแฮงค่ะเพราะว่าป่าเห็นเป็นแบบปลาลายแห้งค่ะโอ้ยแบบ อยากให้มาตึกน้ำกันค่ะพี่น้อง ผู้ปลาเอิดลอยไปเป็นโตเป็นโตเลยป่าฮะ ปาด ตื่นเต้นแหงขนาดเลย
เห็นบ่ยายจัน ลงมาดิยัง เขาเจ็บแอวมา
ปานานสิตายละครับพี่น้องก็ที่เสียงดังเนี่ยก็อย่ารำคาญเด้อค่ะมันตื่นเต้นอีหลีมันม้วนแหง มันเห็นเขาตบป่าเลย
แม่นเด้อวันแม่นที่นั้นเด้อ
อุ้ยผมมันลงข้างใต้ผม
แม่นมันเอาทางนั้นเด้อ
โอ้ยมันยังบนเขาปะนาน
โอ้ยโอ้ยลงทางมา
เขาแล้วสิเขาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วโอ้ยมัน
เขา ใจเย็น
มันประทันได้เขา ตัวกันยกแล้วบัดนี้ ปาด เฮ้ยเขาแล้ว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 โอ้ย มันยังบอกเขา แม่น ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอ้ยเขาแล้วปะนั่นเขาแล้ว
ลักบอกบอก
ถ่ายให้พี่เห็นโอ้ย
มันใส่พื้นตู้
บ่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตื่นเต้นน้ำกันค่ะโอ้ยโอ้ยเขาแล้ว บ่ได้เข้าเป็นหมู่นี่เอาบ่ทันเนาะเพราะว่า
โอ้รถโอ้ยไปไปได้ออกมาเลย
ตัวเข้าตัวออกตัวเข้าตัวออก
ตรงนี้กับเบ้ย
ว้าเข้าแล้วยังบ่ได้ส่งเขาจะดุง ยังไม่ได้ยกปองเขาจะดุงเขาละ เออ ปีนี้ คักขนาดเลย น้ำกันหลายไม่เคยเห็น ตื่นเต้นแหง
รถเร็วขนาดน้อยจิตเนาะ
ป่ากันหลาย ป่ากันหลาย ผู้อู้ป่าอยากลง
ลงแม่ลงแม่
ลงมาลงมาลงมาโอ้ย คักขนาดเลยค่ะ ได้หลายแหง ปนานนะคลองก็เต็มแล้วเด้ออันนี้กับผู้อู้มีแต่ปลาเข็งเลยค่ะผู้ใดอยากได้มาเอาไปมกเอาไปจ้ามเอาไปปิ้งกับมาเอาเด้อค่ะ หลายแห้งอีหลี คักขนาดปีนี้ น้ำก็มาให้อย่างคักเลย
อ่าให้มันลง
อู้ยเบิ่งมันออก
มันลงรถพื้น
มันมันลอดไตล้างปะนาน
มันรถพื้น
อู้ยอยากให้มาตึกน้ำกันเด้เนาะ อุ้ยแบบเห็นเป็นโตป่าเลยอ่ะแบบ ปุ้ยบงพูพูพูมันลงไปพูดมันแล้วปนานมันออก
เฮ้ย
ปนานเมื่อยแล้วตายตายบัดนี้ปนานเมื่อยแล้วค่ะยกไปไหวบอกป้าบางขยะขยะอยู่ปนาน <laughs> เสียงก็สิดังเลยเด้อค่ะโอ้ยดีเสียงลงกับบันได สะอ่อน สะอ่อนป่า
มันหมูหัวพื้นมัด
อุ้ยเข้าหรือยังปะนานเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วอืม ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้เด้อค่ะฝากช่องนอนนาพาหากินเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พี่เบิ้ลก็มาตึกป่านำ
เขาบอกแก
คุณนะโอ้ยพี่เบิ้ลก็ มาเบิ้งยายจิตตึกป่า มาลุ้น
นี่เป็นจับปลากระคือได้โตได้โตน้อยเดียวโตนึงนึง
ตัวนึงนึง
ได้โตเดียวแต่ได้โตน้อยอ่ะ
ตัวนึงนึง
โตนึงแล้วกันโตอย่างน้อย
กูปะอุ้ยขยะขยะอยู่เอาแม่ปะนานเข้าแล้ว